ลดหุ่นนะคะ เค้กขออนุญาตแนะนำว่าการกินแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตอะค่ะให้เราแป้งหรือเลือกแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่ขัดสีให้น้อย หรือว่าให้มันมีความเป็นธัญพืชหรือว่าใยอาหารให้สูง เพราะฉะนั้นเวลาที่เค้กจะเลือกกินเค้กก็จะเลือกเป็นการ์โนล่าอย่างเช่น อย่างเช่นเดี๋ยวขออนุญาตลองดูก่อน อย่างเงี้ยคือเขาจะมีความเป็นแบบเป็นเป็นคอนเฟลกที่มันมีธัญพืชที่ให้เห็นเป็นเมล็ดเป็นแบบเมล็ดธัญพืช เต็มเมล็ดอะไรแบบเนี้ยเขาจะช่วยทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็อยู่ท้องได้ดีกว่าอ่าเป็นแบบนี้นะคะ หรือยี่ห้อนี้ที่เค้กจะกินบ่อยๆอ่ายี่ห้อนี้ <laughs> จะบอกว่าชอบคุณอูนเป็นการส่วนตัวแล้วกันนะชอบน้องอูนเป็นการส่วนตัว อันนี้ก็จะกินบ่อยชอบมากๆ คือเวลาที่เราเลือกอาหารที่มันมีใยอาหารสูงอะค่ะจะทำให้เราอิ่มและอยู่ท้องได้นาน แต่อย่าลืมว่าคาร์โบไฮเดรตก็คือคาร์โบไฮเดรตนะ เวลาที่เรากินแป้งเขาก็คือแป้งเหมือนกัน เราจะกินประมาณเท่านี้นะคะหนึ่งกำมือ แล้วก็ให้ไปเลี่ยงแป้งในมื้ออื่นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโดยรวมภาพรวมแล้วยังไงเขาก็คือพลังงานที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ดี แต่ว่าเป็นแบบเนี้ยเขาจะมีความเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีใยอาหารเหมาะกับคนที่กำลังควบคุมหรือว่าดูแลน้ำหนักตัวได้มากกว่า ก็วันนี้ก็มาเป็นทริคสั้นๆนะคะ ฝากติดตามเค้กด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ